เอาละครับมาต่อกันที่ Sport News ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้กับ Australian Open 2021 นะครับผลวันนี้นะครับกับเทนนิสแกรนด์สแลมแรกของปีกับรายการ Australian Open 2021 นะครับประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศโนวัค ยอโควิชมือหนึ่งของโลกและของรายการจากเซอร์เบียแชมป์8สมัยและเป็นแชมป์เก่า2สมัยซ้อนพบกับแอสแลน คาราเชฟนะครับนักหวดจากรัสเซียที่ผ่านมาจากรอบคัดเลือกผลปรากฏว่าโนวัค ยอโควิชเอาชนะไปได้3เซตรวดนะครับด้วยคะแนน6-3 6-4 และ 6-2 โยโควิชเนี่ยผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่ 9 ในรายการนี้นะครับโดยรอพบกับผู้ชนะระหว่างแดเมล เมดเดเวฟนะครับมือ 4 ของโลกและของรายการจากรัสเซียกับสเตฟานอส ซิซิปาสมือ 6 ของโลกและมือวางอันดับ 5 ของรายการจากกรีซในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ แน่นอนนะครับหลังจากที่โยโควิชผ่านไปลุ้นเป็นแชมป์สมัยที่ 9 นะครับในศึกแกรนด์สแลมรายการแรกของปี 2021 นี้รอพบกับผู้ชนะนะครับระหว่างดานิเอล เมเดเวฟมือ 4 ของโลกจากรัสเซียหรือสเตฟานอส ซิซิปาสมือ 6 ของโลกจากกรีซที่จะลงเล่นกันในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยนักหวดหนุ่มมือ 1 ของโลกวัย 33 ปีเนี่ยแสดงความมั่นใจสำหรับการคว้าแชมป์แกรนด์สแลมรายการที่ 18 ในชีวิตว่านี่คือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆกับการลงแข่งขันรายนี้แบบไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนและไม่ต้องสงสัยว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเล่นของตนเอง ไปต่อกันที่เซเรนา วิลเลียมกันบ้างนะครับประเภทหญิงเดี่ยวนะครับซึ่งล่าสุดตรงนี้นะครับกับอดีตนักหวดสาวมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันหลังพ่ายนาโอมิโอซากะจากญี่ปุ่นในรอบคัดเลือกนะครับในรอบตัดเชือกนะฮะขออภัยพลาดโอกาสเข้าไปลุ้นแชมป์ใบที่ 24 ในการเล่นอาชีพได้ออกมายอมรับทั้งน้ำตาต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับในห้องแถลงข่าวว่าตนเนี่ยไม่สามารถทำได้อีกแล้วและจะพอเพียงเท่านี้ทำให้บรรดาแฟนๆคลับที่ทราบข่าวรู้สึกกังวลนะครับว่าวิลเลียมส์ผู้น้องเนี่ยจะตัดสินใจแขวนแร็กเก็ตในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าทางเซเรนาเขาจะแขวนแร็กเก็ตจริงหรือเปล่านะครับก็ขอลุ้นว่าอย่าให้แขวนแล้วกันให้แข่งต่อนะครับไปต่อกันที่ผลบอลนะครับคุณผู้ชมยูฟ่าและยูโรปาลีกวันนี้มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ แน่นอนนะครับผลบอลวันนี้นะครับสำหรับยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายนัดแรกดินาโมเคียฟนะครับเสมอกับคลับบรูช1-1 คราสโนดาแพ้ดินาโมซาเกรบ2-3 เซเวนาสเวสดาเสมอเอซีมิลาน2-2 โอลิมปิกอสชนะ PSV ไอโฮเฟนนะครับ4-2 เรอัลโซเซดัสนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-4 สปอร์ติ้งบรากาแพ้โรม่านะครับ0-2 สลาเวียปรากนะครับเสมอเลสเตอร์ซิตี้0-0 วอล์ฟสเปเกอร์แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ1-4 ยังบอยนะครับชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น4-3 เบนซิก้าเสมออาร์เซนอล1-1 กรานาดาชนะนาโปลี2-0 ลีลนะครับแพ้อาแจ็คอัมสเตอร์ดัม1-2 มัคคาบี้เทลอาวีฟแพ้ซาคาโนเดฟ0-2 โมเสมอฮอฟเฟนไฮม์นะครับ3-3 รอยัลอันเวิร์ปนะครับแพ้กลาสโกเรนเจอร์3-4 ซาบวกแพ้เบียเรล0-2 นั่นเอง และนี่ก็เป็นผลนะครับการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าและยูโรป้านะครับลีก 32 นั่นเองนะครับส่งเข้าฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันหน่อยวันนี้นะครับมีผลการแข่งขันไทยลีกอะไรกันบ้างไปดูกันครับ แน่นอนนะครับสำหรับผลฟุตบอลไทยนัดที่ 20 ที่สนามสิงห์สเตเดียมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 8 เปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า FC ทีมอันดับ 9 ที่ชนะมา 6 เกมติดแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยเชียงรายใช้งานบิลโรซิมาเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับโดยมีชัยวัฒน์บุราณทำเกมสนับสนุนด้านธีรศักดิ์โพอ้นนะครับเกมนี้เนี่ยมีเดนิสมูริโรพร้อมกับอามาดูออตโตราและเจสซี่เคเรนจนนาทีที่ 40 เชียงรายมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวัดที่โชติพัฒน์พุ่มแก้วเปิดบอลให้กับบิลโรซิมามงไปติดเซฟธนชัยหนูราชนะครับปัดมาเข้าทางชัยวัฒน์บุราณยิงเข้าไปให้เจ้าถิ่นนำก่อน1-0 แต่ถัดมาเพียง 2 นาทีครับโคราชมาตีเสมอได้นะครับเป็น1-1 จากจังหวัดที่ปลองลาวันตีนะครับเปิดให้เดนิสมูริโลมงเข้าไปและหมดครึ่งแรกเสมอกันด้วยสกอร์นี้นะครึ่งหลังเนี่ยไม่มีประตูเพิ่มครับจบเสมอกันไป1-1ทำให้เชียงรายเนี่ยมีเพิ่มเป็น31คะแนนส่วนโคราชมีเพิ่มเป็น29คะแนน อีกคู่หนึ่งนะครับที่สนามชลบุรีสเตเดียมเป็นอย่างไรไปติดตามผลกันครับซึ่งแน่นอนนะครับชลบุรีสเตเดียมชลบุรี FC ทีมอันดับ 12 ที่ไม่ชนะมา 4 เกมติดแล้วนะครับเปิดบ้านพบกับ PT ประจวบ FC ทีมอันดับ 13 ที่ชนะมา 2 จาก 3 เกมหลังครึ่งแรกทั้ง 2 ทีมนะครับยังเสมอกันอยู่ที่0-0แต่ครึ่งหลังครับคุณผู้ชมนาทีที่ 74 เป็นซีเกตมาปูเตะนะครับที่เก็บบอลได้ในเขตโทษก่อนจะให้วิลเลนโมต้านะครับล้มตัวยิงเข้าไปให้ประจวบนำก่อน1-1 ช่วงเวลาที่เหลือนะครับไม่มีทีมใดยิงประตูเพิ่มได้จบเกมประจวบบุกมาชนะชลบุรี1-0 มีเพิ่มเป็น 23 ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 11 ส่วนชลบุรีตกไปที่ 13 แล้วนะครับโดยมีแต้มเหนือโซนตกชั้นแค่ 3 คะแนนเท่านั้น เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของเพจเจดครึงลูกหนังกันกับคุณเจษฎาศรีวิเศษนะครับสำหรับวันนี้โฟนอินเข้ามาอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเจตครับ
สวัสดีคุณกูดดี้และสวัสดีแฟนข่าว WeRNews ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลบอลที่ผ่านมา
ก็เมื่อคืนที่ผ่านมาถ้าเอาฟุตบอลต่างประเทศก็คงจะต้องไปที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี้ก็เป็นรอบ 32 ทีมสุดท้ายนัดแรก
ครับ
ถ้าเราจะโฟกัสไปที่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกไปเยือนเรอัลโซเซดัดที่สเปนนะครับแต่ว่าต้องย้ำก่อนว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้แข่งที่ประเทศสเปนนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ของโควิด
ครับ
-19 ที่เขามองว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศในกลุ่มเสี่ยงนะครับเกมนี้ก็เลยต้องย้ายไปเล่นที่เมืองตูรินประเทศอิตาลีนะครับซึ่งเป็นสนามรังเหย้าของยูเวนตุสแทน
ครับผม อืม
นั่นก็หมายความว่าโซเซดัดอาจจะหมดความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านไปนะครับเพราะว่าแฟนบอลก็ไม่มีอยู่แล้วแถมไม่ได้เล่นในสนามตัวเองนะครับ
ครับ ใช่
ส่วนผลการแข่งขันก็ถือว่าก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดเหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกไปถล่มโซเซดัด
ครับ
ถึง 4-0 โดยเฉพาะยิ่ง
ถือว่าเกินคาดไหมฮะอย่างนี้
ก็จริงๆ ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยแมนยูดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าการบุกไปยิงถึง4ลูกเลยโดยที่ไม่เสียเลยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเกินคาดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ครับ แล้วทางด้านสปอร์ติ้งบราก้าและโรม่าล่ะครับ
ครับแล้วก็ ส่วนคู่อื่นเนี่ยก็ หลายๆคู่ก็ไม่พลิกล็อกนะครับ
ครับ
ในการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างโรม่าก็บุกชนะบราก้าไป
ฮะ
2-0 แล้วก็ทีมอย่างทางด้านฮอสเปอร์นะครับเมื่อคืนนี้ก็บุกไปถล่ม ทีมจากออสเตรียไป 4-1 นะฮะก็จะมีแค่อาร์เซนอลเท่านั้นเองนะครับที่อาจจะสะดุดในการเสมอเบนฟิก้าไป
ครับ อื
1-1 นะครับนี่ผมอาจจะโฟกัสไปที่ทีมในอังกฤษนะครับซึ่งจะว่าไปก็ถือว่ามีลุ้นในถ้วยใบนี้นะครับเอาหลังเกมนิดนึงในเกมของแมนยูนะครับ
ม ครับ ครับ
โซชาก็ออกมาพูดถึงเหมือนกันว่าค่อนข้างพอใจแล้วก็สรุปสุดท้ายก็บอกว่าถ้าแมนยูสามารถหาพื้นที่เข้าทำได้อันตรายแบบเกมเมื่อคืนนี้ครับแมนยูก็จะเป็นทีมที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายยิ่งขึ้นแต่ว่าไฮไลท์เมื่อคืนนี้น่าจะเป็นเจ้าหนูอามัดดิยาโลนะครับปีกดาวรุ่งชาวลิโพสที่แฟนแมนยูอยากเห็นเนี่ยเมื่อคืนนี้คุณกูดดี้โซชาเนี่ยส่งลงเล่นในช่วงท้ายเกมนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
อยู่ในสนามราวๆสัก10 นาทีครับก็ถือว่าดูแล้วก็มีทรงดีทีเดียวนะครับน่าจะเป็นอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในทีมชุดนี้เลยครับ
ฮะ ครับก็ถือว่าออกมาโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับสำหรับ นักแข่งท่านนี้
ก็ ใช่ครับก็น่าจับตามองนะครับก็เดี๋ยวเกมนัดหน้านัดที่2เนี่ยจะกลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในวันพฤหัสบดีหน้าก็ดูแล้วถ้าไม่มีพลิกล็อกวินาศสันตโรจริงๆนี่ต้องบอกว่า
ครับ
<laughs> ยังไงแมนยูก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแน่แหละครับ
ครับ ครับไปดูลีกในไทยกันบ้างนะครับกับสิงห์เชียงรายนครราชสีมาเนี่ยเป็นยังไงฮะหลังเกม
ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็จริงๆการเจอกับ นครราชสีมาของเชียงรายก็เป็นงานที่
ครับ
ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเอาตรงว่าทีมโคราชเนี่ยก่อนหน้านี้เอาชนะในลีกต่อเนื่องมา6นัดติดเพียงแต่ว่าเชียงรายเองถ้าเล่นในบ้านก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับจริงๆเมื่อวานนี้คู่นี้2ประตูมันมาจาก2นาทีเลยนะครับ
ครับ
คือเอาง่ายๆพอเชียงรายนำนาที41นครราชสีมาก็ตีเสมอนาที42เลยนะครับ
ครับ
ก็แบ่งแต้มกันไปหลังเกมเนี่ยกุนซือของเจ้าถิ่นอย่างเอเมอร์สันเปเรราก็ออกมาบอกว่าเสียดายที่พลาด3แต้ม เพราะว่าทีมนี่นำก่อน
ครับ
ส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับก็ออกมาชื่นชม ลูกทีมถือว่าแม้ว่าจะถูกหยุดสถิติชนะติดต่อกันไปที่6เกมแต่ว่าการบุกมาเสมอเชียงรายก็ถือว่าเป็นงานที่น่าพอใจแล้วครับ
ครับคุณเจตครับท้ายนี้ฝากถึงเกมที่น่าติดตามกันหน่อยครับ
ก็เดี๋ยวคืนวันนี้นะครับจะมีฟุตบอลในอังกฤษด้วยนะครับจริงๆมีเกม Friday Night ก็ไปติดตามกันได้นะครับอย่างวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์จะเปิดบ้านเจอลีดส์ยูไนเต็ดในเกม
ครับ
Friday Night นะครับ
ครับ
ส่วนฟุตบอลไทยเนี่ยก็คงจะฝากสุดสัปดาห์นี้นะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์วันเสาร์4คู่วันอาทิตย์4คู่ผมเองเนี่ยจะบรรยายเกม ที่ทางทรบ5 HD1 นะครับก็คือช่อง 5ใครเป็นแฟนเมืองทองนี่เดี๋ยวรอติดตามได้นะครับ
ครับ ได้ครับ
เมืองทองจะบุกไปเยือนราชบุรีครับวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นครับก็ติดตามกันได้ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับคุณเจตครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับและนี่ก็เป็นเจ้าของเพจนะครับเจตคลึงลูกหนังกับคุณเจษฎาศรีวิเศษนะครับก็ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับการพากย์ฟุตบอลนะครับของคุณเจตทางททบ5 HD1 นั่นเองนะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์ข่าวของทาง WeRNews ของเราคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับทาง www.unmedigimag.com และเพจ Facebook นะครับของทาง WeRNews ของเราวันนี้ผมและทีมงานต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
WeRNews ข่าวในมือคุณ